สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง นำเชียร์พารวยครับ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่สวนหลังบ้านเด้อครับผมครับ สวนหลังบ้านแม่ใหญ่เพิ่นก็ ปลูก มะอื้อไว้ครับผมครับเป็นมะอื้อเด้อครับพี่น้องครับ มื้อเช้านี้ก็ ถ่ายคลิปกับดอก อ่าเหลืองอลามอยู่ครับผมดอกมะอื้อครับพี่น้องเนาะครับ ส่วนทางนี้จะเป็น ถั่วครับผม ครับ น่าจะเป็นถั่วคนละพันธุ์กับถั่วฝักยาวด้วยครับผมพันธุ์นี้ครับ ปลูกไปอาจจะเป็นถั่วสันถั่วเสียนครับผม ส่วน มาทางนี้จะเป็น ข้าวโพดครับผมข้าวโพด กำลังจะ อ่า มี มีหนวดนะครับเนาะกำลังจะออก ผลเล็กๆครับ เอา นี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบรรยากาศ บ้าน นอกเด้อครับผมบ้านนอกบ้านหน้าครับพี่น้องเนาะมี ปลูกผักปลูกหญ้ากินครับ มื้อนี้เก่ามาเชียร์กับนำเชียร์พารวย ครับมีแนวทางนำเสนอครับเป็นเลข ด่วนจากกทมเด้อครับผม ล่างอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะเป็นเลขล่างอย่างเดียว ครับ สำหรับแนวทางที่ บ่ว่าสิเป็นนำเชียร์เก่ามาเชียร์นำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ก็ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมบ่ว่าเซียนใดเนี่ยที่ได้นำเสนอไปก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขฝันครับ บ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณเลขฝัน พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ มื้อเช้านี่ก็มีโอกาสอันดีเด้อครับผมได้ไป เปิดดวงเนาะพี่น้องเนาะไปเปิดดวง อยู่วัดปูสี่ศูนย์ครับผมครับ พา ทุกคนไปละครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำเชี่ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกชายแล้วก็ญาติพี่น้องครับผมไป ขอโชคขอลาภน้ำปูพร้อมครับผม ก็มีแนวทางเลขของปูสี่ศูนย์มาฝากน้ำเด้อครับพี่น้อง จังใดก็จังคอยรับชมรับฟังกันครับผม แต่ก็มีเลขของแม่ครัวนำเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ก็คือสายด่วนกทมล่างอย่างเดียวครับไม่ต้องกลับ ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณ อ่าผู้ใหญ่ที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้เด้อครับผม ขอบพระคุณเด้อครับผมเพิ่นก็อยากจะแบ่งปันเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภ ครับ ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันก็ แบ่งปันมาให้ครับขอขอบพระคุณเด้อครับผม งวดนี้เพิ่นก็ให้มา สามหางครับผม สามหาง ครับ ก็มีสามสอง หกสองแล้วก็เก้าสองครับผม สามหางเด้อครับพี่น้อง เป็นแนวทางเบิ่งครับ เอากลับมาที่เลขอ่า ไปเปิดดวงเนาะพี่น้องเนาะไปเปิดดวงกับปูสี่ศูนย์กับ จังไดกับ เอาบุญมาฝากครับพี่น้องครับผมเอาบุญมาฝากกันไป ทำบุญน้ำปูแล้วก็ไปเปิดดวง ก็มาเชียร์น้ำเชียร์พารวยก็เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมจังไดก็งวดนี้ก็ขอให้ ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับผม ครับนำเสนอเลขก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ถือเลขเด้อครับผมถือนำเก่ามาเชียร์แล้วก็นำเชียร์ครับ แล้วก็มีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือเดินทางไป ทางอำเภอหนองวัวซ้อครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ที่ก็ติดพอเจริญศิลป์ครับจะรู้ดีว่า เลขขันน้ำมนต์ปู ทางหนองวัวซ้อกับแม่นเด้อครับผม แต่ว่าวันอังคารนี่ที่จะไปกันนี่จะ เอาขวัญฝ่าไป ถ้ำครับผมไปถ้ำไปขอเลขครับ ได้จังไหนเดี๋ยวเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์จะ เอามานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งเด้อครับผม เป็นแนวทางเบิ้งครับเอาพี่น้องเนาะไปเบิ้งของจริงกันเลยครับผมเลขสายด่วนกทมล่างไม่ต้องกลับครับผม นี่เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางเบิ้งครับผมมักกะจัดคัดกระพานครับผม เน้นล่างกันบนเนาะพี่น้องเนาะเน้นล่างกันบน สามหางคือ สามสองหกสองเก้าสองครับผม ถ้าเป็นบนกัด บ่ต้องกลับด้วยครับผมเพราะว่าถ้า อ่าเสียมันในพอจอยครับผม พอจอยดับสองหลักสิบครับ สามสองหกสองเก้าสองไปได้เด้อครับผม ไปได้ครับ แต่ว่าล่างนี่ หกสองแม่วินดับครับผม เพราะว่าแม่วินดับหกเนาะพี่น้องเนาะครับ นี่ก็คือแนวทางที่นำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์กับสายด่วนกทมครับผมผู้ใหญ่ส่งให้ เอาครับก็มีอีกแนวทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ กมาเชียร์ยังบ่ได้ไปตามก็คือเลขของพอหลองครับผมเดี๋ยวกมาเชียร์จะ ไปนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลขพอหลองอำเภอเพ็ญครับ ก็ได้ไปหาพ่อแล้วล่ะครับผมช่วงที่มา แรกๆครับ งวดนี้คงจะบ่ได้ไปครับผมเดี๋ยวจังได้จะโทรไปสอบถามแนวทางกับพอเอาครับ เลขพอหลองอำเภอเพ็ญเด้อครับพี่น้องครับ เอาครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าสวน ของ อ่าคุณแม่เพิ่นเนี่ยครับผมเพิ่นเฮ็ดไปครับ ปลูก พ่อได้อยู่ได้กินครับผม พ่อได้แบ่งปันพร้อมครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง มาขอกะสิ แจกจ่ายกันไปครับผม เอาพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม สายด่วนกทมล่าง ไม่ต้องกลับ สามสองหกสองเก้าสอง ครับ เน้นล่างกันบนครับสามสองหกสองเก้าสอง ครับ ครับไปสุดหูลูกตาก็เป็น หน้าครับพี่น้องเนาะหน้าน้ำเชียครับ ปีนี้ก็ คงจะได้สัมผัสบรรยากาศของ การทำหน้าอยู่แล้วครับผม เอาครับผมถ่ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์แล้วก็นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สุผู้สุคนที่เขามารับชมรับฟัง แนวทางกับนำเชียร์เก่ามาเชียร์แล้วก็ ช่องน้องใหม่ก็คือช่อง อูนำชัยเด้อครับพี่น้องครับ ก็จังใดก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้เด้อครับผม ครับ สำหรับแนวทางที่นำเสนอมาก็ขอให้พิจารณาเบิ่งครับ มีหลายเซียนที่เลขชนกันอยู่เด้อครับผม จึงได้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เปรียบเทียบเบิ่งเอาครับผม แต่ว่าใกล้ๆมือสุดท้ายก็จะมีเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้เด้อครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ